บุหรี่ไฟฟ้านะคะ จริงๆก็คืออาจจะเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ยาสูบรูปแบบใหม่นะคะซึ่งเข้ามาวางจำหน่ายเนี่ย มันเริ่มจากในตัวสหรัฐหรืออังกฤษเนี่ยก็ในช่วงปี 2006-2007 ส่วนในประเทศไทยก็อยู่ในช่วงประมาณปี 2010 นะคะก็คือโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันก็เพิ่งเริ่มเข้ามาที่ให้เรารู้จักเนี่ยอยู่ช่วงประมาณ 10 กว่าปีที่ผ่านมา เป็นเภสัชกรชาวจีน ซึ่งเขาเนี่ยประดิษฐ์บุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งคล้ายกับบุหรี่ไฟฟ้าตัวรูปแบบที่เราใช้เห็นกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะคะ ในปี 2003 ซึ่งจุดประสงค์ของเภสัชกรท่านเนี้ยในขณะนั้นเนี่ยคือเขาเนี่ยเป็นคนสูบบุหรี่ เขาต้องการที่จะเลิกบุหรี่ แล้วก็มีพ่อเสียชีวิตด้วยบุหรี่เนี่ยนะคะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะหาผลิตภัณฑ์อะไรที่มันมาทดแทนได้ไหม อันเนี้ยคือสิ่งที่สังคมรับทราบว่าฮอลลิกเนี่ยเป็นคนผลิตบุหรี่ไฟฟ้านะเพื่อช่วยเลิกบุหรี่ ถ้าเกิดพูดถึงตัวองค์ประกอบของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 3 ส่วนใหญ่ๆ ก็คือตัวของน้ำยา ตัวแบตเตอรี่ ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเหมือนตัวคอย ตัวเนี้ยจะให้ความร้อนไปที่ตัวน้ำยาเพื่อที่จะให้ตัวน้ำยาของบุหรี่เนี่ยมันเกิดการระเหยเป็นไอให้คนสูบ generation แรกๆเนี่ยก็คือเป็นตัวที่เขาเรียกว่า ใช้แล้วทิ้งได้เลย เป็นเหมือน เขาเรียกว่า cigar light เขาจะออกแบบมาลักษณะคล้ายตัวบุหรี่ธรรมดานะคะ แล้วก็ใช้แล้วก็ทิ้งไปเลย จนเป็นพัฒนาสู่ในรุ่นที่2เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆปากกา แล้วก็มีช่องใส่น้ำยาเป็นช่องเล็กๆ อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะชาร์จไฟได้ แล้วก็พัฒนาจนเป็น ตัว generation ที่ 3 ที่มันเป็นเหมือนแท้ง อันเนี้ยรุ่นเนี้ยจะพบเห็นในเมืองไทยค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้สร้างตัวควันตัวไอเนี่ยได้มากขึ้นนะคะ ต่อมารุ่นล่าสุดเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ 4 ก็จะเป็นรุ่นที่ลักษณะคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าเป็น pod POD นะคะ pod ก็คือคล้ายๆกับตัวแท่งUSB ไอตัวรุ่นใหม่เนี่ยมันต่างจากรุ่นเดิมยังไง คือรุ่นใหม่มันมีพัฒนาการตัวหนึ่งซึ่งต่างจากเดิมก็คือตัว สารนิโคตินที่เขาใช้ในตัวน้ำยาของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย เขาจะไปเปลี่ยนโครงสร้างของ ไอตัวนิโคตินเดิมที่อยู่ในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ารุ่นเก่าๆเนี่ยเป็นนิโคตินแบบใหม่ที่เขาเรียกกันว่า nicotine salt
ความพยายามของบริษัทบุหรี่ที่จะผลิตบุหรี่ที่ปลอดภัยกว่ามันมีมานานแล้วนะฮะตั้งแต่ 50 ปีก่อนที่ พบว่าการสูบบุหรี่ทำให้เป็นมะเร็งปอดนะครับเขาก็ ทำก้นกรองขึ้นมานะครับก้นกรอง ว่าแล้วก็บอกว่ามันจะกรองสารพิษทั้งหลายนะฮะ การ ติดตามต่อมาก็พบว่าก้นกรองเนี่ยไม่ได้ลดอันตรายจากบุหรี่นะครับเพราะว่าสารก่อมะเร็งสารเคมีเนี่ยมันผ่านก้นกรองมาได้รวมทั้งนิโคตินด้วยต่อมาหลังจากนั้นอีก20 ปีต่อมาเขาก็ทำ บุหรี่ที่เรียกว่ามีรสอ่อน นะครับรสอ่อนก็ หรือว่า light หรือ mild ก็พบต่อมาว่ามันไม่ได้ลดอันตรายของบุหรี่นะครับ แล้วก็ประมาณเกือบ30 ปีก่อนเนี่ยเขาก็เริ่มทำ บุหรี่ที่ไม่เผาไหม้แล้วที่เชื่อว่าไอละอองบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นเพียง ไอน้ำนะครับ ความจริงเนี่ยมันมีสารทำให้เกิดนะครับ ไอละอองน้ำที่เห็นเป็นไอจำนวนมากเนี่ยมีฝุ่นขนาดเล็กมากนะฮะเล็กกว่า PM 2.5 นะครับ จำนวนมากนะฮะแล้วมีสารเคมีที่เป็นอันตรายนะฮะมีทั้งโลหะหนักนะครับฟอร์มาลดีไฮด์นะครับไดอะซิติลอะโครลินนะครับ โลหะหนักก็มีทั้งดีบุกมีทั้งนิกเกิลและตะกั่วนะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อที่มันเป็นไอน้ำธรรมดานั้นไม่ใช่นะครับมีสารเคมีเยอะแยะมีฝุ่น PM 2.5 นะครับซึ่งเป็นอันตรายต่อปอดครับ
คือต้องบอกก่อนว่าบุหรี่เนี่ยมันมีมากับโลกของเราเนี่ยเป็นร้อยๆปีแล้วถ้าเกิดลองไปสืบประวัติอ่านค้นประวัติเนี่ยคือคนเริ่มสูบบุหรี่มาเป็นตั้งแต่คริสต์ศักราช 1600 ด้วยซ้ำแต่ว่า คนเพิ่งจะมาเริ่มรู้ว่าบุหรี่เนี่ยมันทำให้เกิดมะเร็งปอดเนี่ย เมื่อช่วงปีคริสต์ศักราชที่1964 คือเหมือนเริ่มใช้มาเป็นร้อยปีแล้วกว่าจะเริ่มรู้ว่าบุหรี่เนี่ยมันทำให้เกิดมะเร็งปอด นะคะทีนี้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเพิ่ง เข้ามาใช้คือคนเริ่มใช้กันอยู่ในช่วงประมาณ10 ปีนี้เองนะคะที่อันตรายระยะยาวเนี่ยมันอาจจะยังไม่ทราบนะคะแต่ก็มีงานวิจัยออกมาเรื่อยๆมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งเนี่ยเอาหนูเนี่ยสูดไอของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นเวลาปีหนึ่งเลยนะคะก็แต่ไม่ได้สูดทุกวันนะก็จะมีเขาก็จะมีว่ากี่วันต่อสัปดาห์แล้วก็ เป็นระยะเวลาเท่าไหร่แต่เฉลี่ยเนี่ยประมาณปีหนึ่งก็พบว่าประมาณ1 ใน 4ของหนูที่ได้รับไอระเหยของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย เซลล์ปอดเนี่ยเปลี่ยนเป็นเซลล์มะเร็งก็คือกลายเป็นมะเร็งปอด